สวัสดีครับผมพบกับสแตมแบนแล้วนะครับผมในช่องของพี่สแตมนั่นเองนะฮะวันนี้พี่ก็มาแกะพัสดุนะครับผมจากร้านร้านหนึ่งนะครับจากร้านเอ่อ Toysboxshop นะครับเห็นได้ปะหรือว่าร้านของน้องเฟย์นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะครับผมว่าข้างในนี้จะเป็นอะไรบ้างนะฮะแป๊บหนึ่งพี่หาไกลก่อนกรรไกรอยู่ไหนกรรไกรอยู่ไหนอ่าอยู่นี่เดี๋ยวแกะพัสดุแป๊บหนึ่งนะฮะ อย่าลวงลวงหอมมาแน่นมากเลยอ่ะน้อง แกะเรียบร้อยแล้วนะฮะได้ข่าวว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยจะเป็นอะไรเนาะไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห แทนแทนสกุชชี่นะฮะสกุชชี่จากร้าน Toysboxshop ของน้องเฟย์นะคะมีอะไรบ้างอ่ะดูก่อน มีสกุชชี่หัวกิ้งก่าด้วยใช่ปะหัวกิ้งก่าแต่ก็แอบหลอนๆนะมาแต่หัว น่ารักมากสกุชชี่หัวกิ้งก่านะครับนี่เห็นเปล่าไอจีนี้เนาะอันต่อไปก็เป็นสกุชชี่ไมโบเป็นของร้าน Toysboxshop นะเห็นปะไม่รู้มันไม่โฟกัสอ่ะ น่ารักอ่ะมีกระดูกด้วย อันสุดท้ายก็ โอ้ ยูนิคอร์น่าโอ้โหน่ารักตัวนี้ได้ข่าวน้องเฟย์เพิ่งทำออกมาใหม่นะฮะสกุชชี่ยูนิคอร์น่านะครับของร้าน Toysboxshop เหมือนกันเนาะหรือร้านน้องเฟย์เนาะน่ารักอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะรีวิวกันนะฮะเอาเริ่มจากสกุชชี่หัวกิ้งก่าก่อนละกันนะนี่ก็จะเป็นลายเส้นนะฮะอยู่ตรงนี้เห็นปะ กล้องโฟกัสสิ เป็นของร้าน Decome Shop นะฮะเดี๋ยวลองบีบดูก่อน อุ้ย slow มาก อุ้ย slow มากอ่ะ slow เลยอย่างนี้ เอาตรงๆนะพี่แอบหลอนอ่ะมันมาแต่หัว <laughs> แต่ก็น่ารักมากน้องกิ่งอะ กลิ่นก็กลิ่นสกุชชี่เนาะอืมไม่ได้ใส่กลิ่นลงไปเนาะตามนี้เนาะน่ารักมากขอบคุณครับอันต่อไปก็เป็นนี่เลยเป็นอ่าสกุชชี่ไมโบสนะครับน่ารักมากขอบคุณนะฮะ หอมมันอ่อนเนาะถอยนี่คือลายเส้นของเขานะ เราบีบดีกว่า slow มาก บีบก่อน slow มากๆน้องๆไม่น่ารักอ่ะขาวจั๊วเลยทีเดียวนะฮะขอบคุณนะฮะสำหรับสกุชชี่กระดูกหมานะฮะ <laughs> โอเคเรามาตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะน้องๆก็สกุชชี่ยูนิคอร์น่าเย่ซึ่งเป็นสกุชชี่ตัวใหม่นะครับของร้านพี่เฟย์เนาะสกุชชี่ยูนิคอร์น่านะฮะข้างหลังเขียนไว้ว่า our dreams come true this is ก็ประมาณว่าความฝันของพวกเรามาถึงแล้ว อะไรอย่างนี้หรือเปล่ามาที่โลกนี้พร้อมกับเขาวิเศษแล้วก็กลิ่นบลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่รู้นะไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่แปลๆไปเนาะก็เป็นสกุชชี่จากร้าน Toysboxshop เหมือนกันนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน มีสายนี่แถมมาด้วยอะสายที่มันเอาไว้ต่อเข้ากับจุกของมือถืออะแต่ตอนนี้พี่ใช้ iPhone เจ็ด ไงประเด็นคือ iPhone เจ็ด มันไม่มีจุกอย่างนี้อดใช้เลยจ้า วิดมหอมปุ้ยหอมบลูเบอรี่มากน่ารักสกุชชี่ยูนิคอร์นนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเนาะเป็นลายเส้นของน้องเฟย์นะร้าน Toysboxshop เนาะอยู่ตรงนี้เนาะหุ้ยสีเยอะจริงๆสังเกตดูนี่มีความแบบ <laughs> เดี๋ยวจะลองบีบให้ดูเนาะ slow มากจริงๆ slow มาก กำเลยนะฮะ โอ้ยน่ารักอ่ะ คือมันมีความมุ้งมิ้งมากแล้วก็แบบถ้าแบบเอาไว้ใส่แบบเป็นพวงกุญแจติดมือถือนี่โคตรน่ารักเลยเนาะสกุชชี่ยูนิคอร์น่านะฮะวันนี้ก็ได้มาทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันเนาะก็ใครสนใจก็ไปติดต่อได้ที่ร้านน้องเฟย์เลยเนาะกับร้าน Toysboxshop นะครับพิมพ์ ไอ จี นะฮะ T O Y S B O X แล้วก็ S H O P เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ข้างล่างนี้นะใครสนใจก็ไปติดต่อร้านน้องเฟย์นะโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็พี่มารีวิวสกุชชี่แกะกล่องกันเพียงเท่านี้นะฮะยังไงพบกันในเทปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย